เฮ็ดหม่องวางขายของนี่
เฮ้ย ปาดคอ
ยังล่ะ ในน้องงัว
ไอ้น้องงัวสมก็มี สมยังละลานี่
หมาไอ้หมู
สมหมู โอ้ย พี่น้องเพิ่นเบิ่งกัน เพิ่นเบิ่ง YouTube ตอนนี้ก็สิบ่ ได้เห็นหน้าเจ้าของรถคันนี้เนาะ อันนี้
ครับ
สิไปไสกว่าว่า
เจ้าเขา
เจ้าเขาได้มาเซ็นน้ำแข็ง
เชียงรายใจสด
ใจสดบ่
แม่น
ป๊าดมึงน่ะใจสดน่ะ
แม่น
ห่วย คุยนัก ไอ้เก๋ใจสดปะนะ ไอ้เก๋ใจสด
เดี๋ยว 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 ฝากบอกผู้ใหญ่บ้านนะ
ฮะ
ฝากบอกผู้ใหญ่บ้านประกาศนะ
ประกาศว่าใจสด เออ เดี๋ยวสิบอกละ มึงถอดหน้าแน่จังเลยนะ
บ่ว่าหน้าข่อยบ่เข้ากล้อง
ฮะ
หน้าข่อยบ่เข้ากล้อง
ป๊าด พี่น้องครับ นี่คืออดีตผีกองกอย
ไปถ่าย ถ่ายก็ซ้ำเก่าหั่นล่ะ
เป็นไหน
มันถ่ายรูปบ่ขึ้น
มันถ่ายรูปบ่ขึ้น โอ้ ถ่ายรูปบ่ขึ้น แต่ว่าตัวจริงรอยุ่นวะ
เออ
ถ่ายรูปบ่ขึ้น
ถ่ายรูปบ่ขึ้น
ไปเที่ยวเขาไสกว่า
เที่ยวมา
เออ ไอ้สั่งนะ บอกไอ้แขกก้นกับปูมาให้เนี่ยเด้อ เด้อ
โอ้ย บ่มีเวลาไปนั่นหรอก
บ่แม่น ถ้ามี มันว่าก้นกับก้นก็สิซื้อดอก ข้าว่าซื้อตัวละ 30 บาท บ่พอก้นอยู่บ่
พออยู่
ฮะ
พออยู่
กูสิซื้อตัวละ 30 บาทน่ะ สองตัวได้ 60 แล้วน่ะ
ชาวบ้านตาย
<laughs> ชาวบ้าน ชาวบ้านหาวิมานมึงบ่
ไปละ
เอา เฮ้ย รถไอ้แขวห้างดารารัฐบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป ไป
เอา คือเอารถมาใส่ไปที่นี่
มันไปแข่งกีฬา
มันไปแข่งกีฬา มันไปแข่งกีฬา มันก็สิบ่เอารถไปบ่
บ่ บ่ ไป เออ มันมีมัน
บ่ไปหมู่มัน โอ้
ไป ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
เออ ไป ไป หำไปละ ไป เป็นไปได้ใจไหม กูเห็นหน้าอีกเด้อ ไป เอา เฮ็ดหยังอีกมื้อนี้
เกมมาซิ่งบ่
ฮะ บ่ล่ะ เป็นหยัง บ่ได้เซ็น
ไปตลาดนะ
สิไปเตะเขาเฮ็ดหยัง โอ้ หมอนี่อยากเตะแต่เขาเว้ย มันบ่ได้มาเซ็นแหม เขาจ่ายสดว่าหั่นน่ะ น้ำแข็งน่ะ น้ำแข็ง
โอ้ จ่ายสด
เออ โอ้ ถ้ามาเซ็นสิไปเตะ เออ ว่าหั่นเขา นั่น เขาบ่ได้มาเซ็นดอก เอา บ่ได้ บ่ได้ บ่มาบอกครูจังติบ่ได้ สิไปเตะเขาอย่างเดียว ย่านเขาเซ็นแหม โพดโพดเนาะ โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศแบบสุดๆ เลย เริ่มหนาวแล้ว ผ่านมาตั้งแต่ ร้านวัสดุนะครับ ร้านวัสดุขยายกิจการไปอีกสำหรับเฮงเฮงพาณิชย์นะครับ กะสีนี่ละ ก็คือ เฮ็ดห้านทั้งนี้สิเฮ็ดห้านแบบไหน ประเทศนี้ อันนี้สิเฮ็ดหยัง
อันนี้ว่างหม่องขายกับเขา
ครับพี่น้องครับตอนนี้สิเฮ็ดหมองขายกับเขาได้ซื้อไม้อัดเมื่อกี้นี่ครับไปซื้อไม้อัดน้ำบุตรสาว ทางนี้ ก็น่าจะวางขนมเนาะเพราะว่าเด็กน้อยส่วนมากมันจะมากกว่าหมองนี้ แต่ว่าหันเอากลับเขาบางนี้เด็กน้อยสิเขามาบุญไหว้ทักพี่
แม่น
อันนี้ก็คือป้ายผู้อยากเขียนไว้พอเช้าครับขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน ห้ามเซ็นงดเซ็นทุนน้อย นะครับเฮงเฮงพาณิชย์ ตู้แซ่เขากับมีสุสิ่งสุอย่าง จากง่อยไปหาไงครับ นี่ถือว่าดีเด้ที่เขาเฮ็ดจาก น้อยไปหาไง
จากน้อยแท้ๆเฮ็ดอยู่ข้างทางพุ่น
เฮ็ดอยู่ข้างทาง
จ้างเขาเจ้าเฮ็ดซุ่มขาย
เฮ็ดซุ่มขาย
เอาไปเอามา ก็เลยขยายขึ้นมา
ขยายขึ้นมาพี่ นี่แหละคือการคือเขาเอิ้นว่าการพัฒนาให้มันก้าวไกลไป มันบ่คือวงหมอลำดิลางคนเฮ็ดวงหมอลำเฮ็ดวงใหญ่แล้วพญาไปเฮ็ดวงน้อย บ่เข้าใจคือกันแต่จี้เว้าก็เว้าเนาะอันนี้เพิ่นกะ ลมหายตายจากไปแล้วล่ะครับป๋าก็เลยป๋าน้อง ป๋าน้องนิ้งน้องเพชรพินทองนี่ล่ะ ผมก็เขียนเพลงให้เพิ่นร้องจุดเสียงคนจากแดนไกล ไปเฮ็ดวงใหญ่ๆแล้วเพิ่นว่าอยากไปเฮ็ดวงหมอลำซิ่งติ
แม่น
แต่เป็นจิตใจไหนเนาะ อันนี้เฮาสิขยายไปเรื่อยพี่น้องครับต่อไปก็สิมีทุกสิ่งอย่างมาขายตอนนี้ก็ สินค้าก็ว่ามันครบคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เฮาจัดของมาลง เพื่อจะดูใจของลูกค้าครับว่าเขา
ขยายมาพี่
เขาสิ เฮ็ดอีหยังเนี่ยโอ้เขาต้องการ สินค้าอะไรเนี่ยบอกง่ายด้านใดขายดี ปาที่ก็สิเฮ็ดลาดออกไปพุ่น แม่นย่างหาเฮ็ดลาดออกไปพุ่นลาดออกไปพุ่นก็สิตัด ต้นไม้ลงครับเสียดายอยู่ ต้นดอกต้นคูนกับต้นขามแต่ก็จำเป็นต้องตัดครับเพื่อจะขยายให้มันเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ครูยักษ์ ครูยักษ์ บักยักษ์ ห่วย เขาบ่ได้มาเซ็นดอก จะไปตีเขาเด้อ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ล่ะบอกอ่ะ จะไปตีไอ้เก๋เด้อ เดี๋ยวตัวเพิ่น ไปแล้วพี่น้อง